จัดไปครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้ก็หลังจาก เลิกงานแล้วก็ อ่าพาหมู่นะครับ อ่าเป็นหนุ่มทางนครพนมนะครับ ก็ได้ สิมาอ่าพากันมาเก็บถั่วนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับว่ายังเหลือพ่อจะให้ได้เก็บหรือเปล่านะครับติดตามรับชมได้ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงตะเวนกำลังจะตกดินนะครับตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณ สี่โมงกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเบิ่งครับว่าจะพ่อมีเหลือให้เก็บหรือเปล่านะครับ สำหรับถั่วแขกอยู่นี่ก็สิใช้เวลาปลูกประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนเศษๆนะครับ ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สำหรับถั่วแขกก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนี่ก็เป็น
อ่า เป็นตัวแขกครับผม
อ่าหนุ่มทาง อ่านครพนมครับ
นครพนมครับ
ซื้อเพิ่นซื้อหนุ่มหนุ่มอีหลีได้ครับเนี่ยโสด <laughs> แม่นหนุ่มโสดปะครับเนี่ย
แมนอยู่ครับ
โอ้ยมาตรฐาน อ่านี่ครับโอ้ยเอายังหลายอยู่ตัวเนี่ย
ยังครับยังหลายอยู่
นี่ครับพี่น้อง อ่ายังดีๆอยู่ครับ อ่าส่วนที่เลี้ยวเบิ้งเป็น ตายๆนี่บ่แม่นฉีดยาครับ โอ้ยังดีๆอยู่ตัวนี้
ยังงามอยู่ครับผม
อ่านี่ครับเก็บถั่วครับผม ต้องใส่เวลาหน่อยนึงในการเก็บ
โอ้หลายครับครับ
หลายเนาะโอ้ยคักอยู่ เสียไปเฮ็ดหยังกินครับหัวหน้า
เอาไปตำแล้วครับ
ตำมันบ่ เฮ็ดเมนูได้หยังดีผัด
ผัดก็ได้ครับตำก็ได้ครับ
ผัดก็ได้ตำก็ได้เนาะ ดีกว่าบ่มีกินมันบ่ครับหัวหน้า
ครับ
โอ้นี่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 กูนะนี่นี่นี่คักนั่นน่ะโอ้ยนั่นล่ะแนวหา
ครับครับผม
เมื่อนั้นเก็บไปก็เอา หมูเพิ่นมาซอยงานก็ได้แบ่งกันนะครับแบ่งแบ่งกับหมูเพิ่นไปพอดีฝนตกใส่เนาะเพิ่น เพิ่นถอดสายน้ำแล้วครับพี่น้องแต่ว่าฝนตกใส่ประมาณสองสามมือนะครับ ทั่วก็ยังดีๆอยู่ครับ นี่ครับฟังนี่โอ้ดีๆอยู่ครับนี่โอ้คักเนี่ย นี่ครับงามๆเลยครับผม ยังดีๆอยู่เลย กาเล่มๆเก็บเอาครับผม ครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ถั่วแขกครับผม เก็บถั่วแขกก็ยังหลายอยู่ครับ พอได้อยู่ เมื่อนั้นผมก็เอาไปพัดใส่หมูครับ พัดใส่หมูก็เสียบอยู่ ผัดกะเพรา ใส่หมูสับ ก็ดีครับผม จะได้หลากหลายเมนู สำหรับถั่ว ถั่วนี่เป็นพืชระยะสั้นนะครับปลูกข้าวเดียวก็ได้เก็บครับผม ก็ได้กิน คักบ่
ครับครับครับ
พอได้อยู่เนาะ
อืมพอได้ครับหลายอยู่
พอได้อยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะผมว่า เดี๋ยวลองไปเบิ่งมองไม้ครับผม ทางนี้ทางนี้ไอ้มองเขียวๆนี่ผมว่ามันน่าจะหลายครับ นี่แหละมองเขียวๆนี่แหละผมว่าเพียบเลยอู้ย นี่ครับมองนี้อู้คักเนี่ย
หลายครับครับตรงนี้
ครับมองนี้หลายขนาดเลยครับ จัดไปครับอย่าให้เสีย สั้นดอกว่า จัดไปอย่าให้เสีย สั้นดอกว่า อันนี้ครับโอ้มองเขียวๆนี่ผมมามาฐานเลยครับ ถ้าเก็บบ่ทันมืดก้อนนี่สามารถดึงถอนออกไปเลยได้ครับ ถอนใส่ตะกร้ารถไปเก็บอยู่ห้องก็ได้ครับ <laughs> เป็นสูตรนะครับ หมู่เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ได้เล่มเอาเนาะ เก็บบ่ทันคำก้อนก็ผมเคยลกไปได้ครับ ถอนไปเลยครับผม อันนี้ครับพี่น้องครับถั่วงามๆครับผมถือว่าพอใช้ได้ครับ ดีกว่าปล่อยถิ่มไว้เนาะครับเนาะ เจ้าน้อยเพิ่นกะ เจ้าน้อยเพิ่นกะน่าจะปล่อยถิ่มนะครับเนี่ยนะปล่อยถิ่มไว้แล้วก็ปลูกแนวใหม่ไปอีกนะครับ เพิ่นก็จะมีรถมาปั่นนะครับปั่นแล้วก็ เดี๋ยวก็ตายครับตายง่ายนะครับถั่วซุ่มเนี่ย ไร่แถวนี้ก็จะเป็นส่วนมากตรงนี้ก็ปลูกแตงโมครับผม ปลูกแตงโมเพิ่นก็จะพักนาดินไว้ประมาณสองสามเดือนครับแล้วก็เริ่มมาปลูกตัวนี้ครับ ปลูกถั่วปลูกถั่วแล้วก็เพิ่นก็จะปลูกแนวใหม่ไปอีกครับบัดนี้ โอ้นี่ครับ มาทานเลยครับนะ มื้อนี้ก็หลังเลิกงานครับพาพี่พาน้องมา เก็บคือเก่า แล้วมื้อนี้มากับหมู่ครับหมู่ทางนครพนม นครพนมมาหลายเลยครับหัวหน้า
หลายครับ
ตอนนี้เริ่มมาหลายแล้วครับเป็นน่าจะนิยมมาแล้วครับตอนนี้สำหรับ มาอิสราเอลเนาะครับ นครพนมสกลนครครับมาหลายแล้วตอนนี้ เพียบเลย โชว์ผลงานนะครับหัวหน้าครับ โอ้ได้หลายเติบตัวเนี่ย
หลายหลายครับครับ
ข้าวเดียวครับ
สิบนาทีครับ
วันนี้โชว์ขึ้นได้หน่อยแท้ มัวแต่มัวแต่ไฟวะ <laughs> แต่อยู่เนาะ ธรรมดาละ อ่ะเก็บไป นี่ครับโอ้งามๆครับพี่น้องเลย ครับตัวงามๆเลย อ่ะเก็บเอาหลายๆ ผู้เพิ่นมักกินตำสมตำสมตำตำทั่วเนาะ
ตำถั่วครับตำถั่ว
เมือดเมืองครับผม หัวหน้านี่เพิ่นก็อยู่อยู่ได้จักปีแล้วครับอยู่นี่
สี่หกปีแล้วครับ
สี่หกปีสูสีกับผมเนาะ
สูสีกันนะ
สูสีกันครับครับพ่อใหญ่โชคชัยนะครับสำหรับ อ่า บ่าวหนุ่มนะครับ บ่าวหนุ่มนครพนม ลืมหนุ่มนครพนมเพลงพรศักดิ์สองแสนเนาะครับเนาะ
ทางม่วนเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> มาทาน อย่าลืมกันเด้อเพื่อนว่านะครับอย่าให้คือเพลงนะครับ อยุธยาดินแดนบ้านเก่า คงสิมี ผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเป็นว่า <laughs> อย่าลืมนะครับเด้อโอ้บรรยากาศดีครับนี่มีตะเวนพร้อมเลยโอ้ยคักอ่ะเก็บเก็บ หัวหน้านี่เพิ่นก็ขยันเด้บ่าวหนุ่มนี่ ขยันทำงานครับผม ขยันขันแข็งมาอิสราเอลต้องขยันเนาะหัวหน้าเนาะ
ต้องขยันครับต้องอดทนครับ
อ่า ขยันอดทนครับ โอ้ยังหลายอยู่ตัวนี้
ยังหลายครับยังหลาย
อาราเบ้เลยครับถ้าทางนี้เพิ่นหลายนี่เพิ่นสิว่าอาราเบ้ครับผม อาราเบ้อาราเบ้ อ่าโอเคครับเดี๋ยวพ่อใหญ่โชคก็สิเก็บครับเดี๋ยว อ่าผลงานจะออกมาบ่สู่หัวหน้านุ่มเพิ่นนะครับ ได้จักเครื่องของเพิ่นก็ยังดีนะครับสำหรับอ่าพ่อใหญ่โชคชัยนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปน้ำเนาะธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เก็บไปครับ มือไล่สดก็ไล่แป๊บนึงก็ได้ เป็นเกือบโลอยู่ครับโลโลกลัวนะครับ โอ้หลายครับพี่น้อง มองนี่โอ้ยคัก หลายแห้ง เก็บเลย อ่ะหัวหน้าอย่าลืม ว่าหัวหน้าคือเก็บเร็วนะครับ ข้าวเดียวครับได้หลายแล้วครับผม
หวานดีเนาะ
เอาหวานนะครับชิมให้พี่น้องครับเบิ่งดูหัวหน้า
อืมครับครับ
อ่าชิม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 ไหม อ่าชิมเมืองกล้องพร้อม อ่าอ่าเอิ้นพี่น้องเบิ่ง ส้มแล้วก็ บอกรสชาติเพิ่นเป็นยังไงรสชาติ
รสชาตินี่ยังหวานยังกรอบอยู่ครับเนี่ย
แม่นบ่ เป็นยำหยาบจังหน่อยบ่
แซ่บครับแซ่บ หยาบจังน้อยจะบอกกรอบดี
แม่นบ่โอเคเลยแม่นบ่ มาตรฐานเลยเนาะครับ
อืมผ่านครับผ่าน
มาตรฐานครับผมออย
แซ่บครับ
ออยบอกว่าผ่านครับผม อ้าวข้าวเดียวครับเริ่มตะเวนเริ่มค่ำค่อยลงมาแล้วครับผม มามากันข้าวเดียวครับนี่ครับ แป๊บเดียวตะเวนลงแล้วครับ โอ้หัวหน้านุ่ม โลกลัวเราเจ้านะ ผมมาท่านในฮอดโลอยู่เนี่ยแย่อยู่เนาะพ่อใหญ่โชค <laughs> นี่ครับผลงานผมครับ จะถ่ายคลิปน้ำเนาะครับเนาะต้องเข้าใจหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้า อุ้ยนั่นนะมองนั่นนะนั่นละ มองเขียวๆนี่ผมว่ามาตรฐานเลยครับเนี่ย โอ้ยคักคักนี่ละโอ้ยเอาคนละแถวเลยบัดเนี่ย จัดไปจัดไปคนละแถว โอ้เก็บเก่งแท้เจ้า
เอาเอาเอา มืดแล้ว
เก็บเอาแล้วครับมือแล้วครับข้าวเดียวนะครับนี่แหละครับคือมีเวลาแป๊บเดียวครับในการ บ่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปหรือ หรือบ่ถ่ายก็ตามนะครับนี่ก็เพิ่นบ่ได้ถ่ายเลยนะครับเนี่ยคือเพิ่นก็มาเก็บตามปกติของเพิ่น คือบ่ได้ว่าเตรียมเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อผมถ่ายคลิปบ่แม่นครับคือก็มาเก็บแบบนี้เลยครับ ถ่ายเห็นเลยว่าเป็นลักษณะใดครับเนี่ยนะครับแป๊บเดียวครับ ถ่ายคลิปมานี่ก็ตั้งแต่ถ่ายมาก็สิบเจ็ดนาทีครับผมนี่ ไปตัดต่ออีกก็อาจจะเนี่ยตอนตั้งตั้งแต่ถ่ายมานี่ก็ยี่ เกือบยี่สิบนาทีนะครับ ก็มืดแล้วครับผมมืดเร็วแห้ง มื่อนี้ก็หัวหน้านุ่มเป็นพระเอกนะครับ <laughs> โอ้สองโลแล้วครับผม ข้าวเดียวครับ ครับครับครับในมื้อนี้ก็ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับ ตะเวนตกดินแล้วมื้อนี้ก็โชว์ผลงานโอ้อยากอายดิ <laughs> นี่ครับผมได้ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับประมาณโลหนึ่งแต่ของหัวหน้าเพื่อนนี่ <laughs> อย่าว่าบาป
ได้อยู่ครับตอนนี้หลายอยู่
หัวหน้าประมาณสองโลครับต่างกันอยู่แม่นบ่
ซ้ำๆกันนั่นแหละ
ต่าง แม่นบ่เอาโอเคครับผม ได้หน่อยได้หลายก็ดีกว่าบ่ได้มาเนาะครับเนาะพอได้เอ่อเอาไปอยากไปกินเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็โชคชัย อินไทยแลนด์นะครับแล้วก็ หัวหน้า อ่าหนุ่มนะครับเบาหนุ่มนครพนม มีกินโชว์อีก <laughs> หวานบ่ อืมหวานเนาะครับเนาะ
หวานดีครับ
มื้อนี้โชคชัย อินไทยแลนด์แล้วก็หนุ่มนครพนมนะครับก็ ขอลาไปก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ลืมโทรศัพท์ เดี๋ยว